สวัสดีครับมาพบกับรายการ ลุงหัวล้านได้ ใน เรื่องของการประชุมพงศาวดารฉบับกาญจนาภิเษก ซึ่งจัดพิมพ์ ใน เป็นที่ระลึกเนื่องในมหามงคลสมัยฉลองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปีในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ซึ่งก็เป็นรากเหง้าของคนไทยเรานะครับ ลุศักราช แปดร้อยแปดสิบแปด ปีจออัฐศก วันอาทิตย์เดือนยี่ขึ้น สิบเอ็ด ค่ำ สมเด็จพระชัยราชาธิราชเจ้า เสด็จยกพยุหบาตราทัพไปเมืองเชียงใหม่ ดำรัสให้พญาพิษณุโลกถือพลสองหมื่นเป็นกองหน้า เสด็จยกพยุหะแสนยากรรอนแรมไปโดยระยะทาง สิบสอง เวร ถึงเมืองกำแพงเพชร เสด็จประทับแรมอยู่ สิบห้า เวร ครั้นณวันพฤหัสบดีเดือนสามขึ้นหกค่ำ เสด็จตั้งทัพชัย ถึงวันเสาร์เดือนสามขึ้นแปดค่ำ จึงยกทัพหลวงเสด็จจากที่นั้น ครั้นวันอังคารเดือนสี่ขึ้นสามค่ำ ได้เมืองลำพูนชัย ถึงวันจันทร์เดือนสี่ขึ้นเก้าค่ำ ได้เมืองเชียงใหม่ ณวันศุกร์เดือนสี่ขึ้นสิบสามค่ำ บังเกิดอุบาทนิมิตเห็นโลหิตตก อยู่ณประตูบ้าน แลเรือนชนทั้งปวง ในเมืองนอกเมืองทุกตำบล ครั้นวันจันทร์เดือนสี่ แรมสิบสี่ค่ำ เสด็จยกพยุหะ บาตราทัพหลวงจากเมืองเชียงใหม่ จะมายังพระนครศรีอยุธยา ศักราช แปดร้อยแปดสิบเก้า ปีกุลนพศก เสด็จสวรรคตณมณีมวิถีประเทศ มุขมนตรี เชิญพระบรมศพเข้าพระนครศรีอยุธยา สมเด็จพระชัยราชาธิราชเจ้าเสด็จอยู่ในสิริราชมไหสวรรค์ สิบสี่ พระพรรษา พระพรรษา มีพระราชโอรสสองพระองค์ พระราชโอรสผู้พี่ทรงพระนามชื่อพระยอดฟ้า พระชนได้สิบเอ็ดพระพรรษา พระโอรสผู้น้องทรงพระนามชื่อ พระศรีสินพระชนได้ห้าพระพรรษา ครั้นถวายพระเพลิงพระชัยราชาเสร็จแล้ว ฝ่ายพระเทียนราชา ราชซึ่งเป็นเชื้อพระวงศ์สมเด็จพระชัยราชานั้นจึงดำริว่า ครั้นกูจะอยู่ในฆราวาส บัดนี้เห็นภัยจะบังเกิดมีเป็นมั่นคง ไม่เห็นสิ่งใดที่จะเป็น ที่พึ่งได้เห็นแต่พระพุทธศาสนาและผ้ากาสาวพัส อันเป็นธงชัยแห่งพระอรหันต์จะเป็นที่พำนักพ้นภัยอุปัทวันตราย ครั้นดำริแล้วก็ออกไปอุปสมบทเป็นพระภิกษุ ภาวะอยู่ในราชอยู่ณราชประดิษฐาน ฝ่ายพระสมณพราหมณาจารย์มุขมนตรีกวีราชนักปราชญ์ราชบัณฑิต โหราราชครูสโมสรพร้อมกันประชุมเชิญพระยอดฟ้าพระชนได้สิบเอ็ดพระพรรษาเสด็จผ่านพิภพถวัลย์ราชประเพณีสืบสุริยะ สุริวงศ์อยุธยาต่อไปและนางพญาแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์ผู้เป็นสมเด็จพระชนนีช่วยทำนุบำรุงประคองราชการแผ่นดินในปีนั้นแผ่นดินไหว ครั้นศักราชแปดร้อยเก้าสิบปีชวดสัมฤทธิศก วันเสาร์เดือนห้าขึ้นห้าค่ำสมเด็จพระยอดฟ้าเสด็จออกสนามพร้อมด้วยมุกอมาตย์มนตรีเฝ้าพระบาทยุคนเป็นอันมากดำรัสสั่งให้เอาช้างบำรูงากัน บังเกิดทุจริตนิมิตงาช้างพญาไฟนั้นหักสามท่อนขันเพลาค่ำช้างต้นพระฉัตรทัน ไหลร้องเป็นเสียงคนร้องไห้ ประการหนึ่งประตูภัย ยนต์ร้องเป็นอุบาทครั้นอยู่มา นางพญาแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์เสด็จไปประพาสเล่นณพระที่นั่งพิมานลัตตยา หอพระข้างหน้าทอดพระเนตรเห็นพันบุตรศรีเทพผู้เฝ้าหอพระ ก็มีความเสน่หารักใคร่พันบุตรศรีเทพจึงสั่งสาวใช้ให้เอาเมี่ยงหมากห่อผ้าเช็ดหน้าไปพระราชทานพันบุตรศรีเทพ พันบุตรศรีเทพรับแล้วก็รู้อัจฉาใสว่านางพญามีพระทัยยินดีรักใคร่ พันบุตรศรีเทพจึงเอาดอกจำปาส่งให้สาวใช้ เอาไปถวายแก่นางพญานางพญาก็ยิ่งมีความกำหนัดในพันบุตรศรีเทพเป็นอันมาก จึงมีพระสวนีสั่งพญาราชภักดีว่าพันบุตรศรีเทพเป็นข้าหลวงเดิมให้เอามาเป็นขุนชินราชรักษาหอพระข้างในให้ไปเปลี่ยนขุนชินราชออกไปเป็นพันบุตรศรีเทพรักษาหอพระข้างหน้า ครั้นพันบุตรศรีเทพ เป็นขุนชินราชเข้าไปอยู่รักษาหอพระข้างในแลนางพญาก็ลอบลักสมัครสังวาสกับด้วยขุนชินราชมาช้านาน แล้วดำริจะเอาราชสมบัติให้สิทธิ์แก่ขุนชินราชจึงตรัสสั่งพญาราชภักดีว่าให้ตั้งขุนชินราชเป็น ขุนวรวงศาธิราชให้ปลูกจวนอยู่ริมศาลาสารบานชี ให้พิจารณา เลขสังกัดสมพันธ์ หวังจะให้กำลังมากขึ้นแล้วให้เอาเตียงที่อันเป็นราชอาสน์ไปตั้งไว้ข้างหน้าสำหรับ ขุนวรวงศาธิราชนั่งเพื่อจะให้ขุนนางทั้งปวงอ่อนน้อมยำเกรง แล้วนางพญาสั่งให้ปลูกจวนให้ขุนวรวงศาธิราชว่าราชการณประตูดินริมต้นหมัน อยู่มาพญามหาเสนาพบพญาราชภักดีจึงพูดว่าเมื่อแผ่นดินเป็นทุรยศชนี้เราจะคิดประการใด ครั้นรุ่งขึ้นนางพญารู้ว่า พญามหาเสนาพูดกันกับพญาราชภักดีจึงสั่งให้หาพญามหาเสนาเข้ามาเฝ้าที่ประตูดินครั้นเพลาค่ำ พญามหาเสนากลับออกไปมีผู้แทงพญามหาเสนาล้มลงเมื่อใกล้จะสิ้นใจ พญามหาเสนาจึงว่าเมื่อเราเป็นดังนี้แล้วผู้อยู่ภายหลังจะเป็นประการใดเล่า ขณะนั้นนางพญาแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์มีครรภ์ด้วย ขุนวรวงศาธิราชจึงมีพระสวนีตรัสปรึกษาด้วยหมู่มุขมนตรีทั้งปวงว่าพระยอดฟ้าโอรสเรายังเยาว์นักสารวนแต่จะเล่นจะว่าราชกิจการกิจการบ้านแผ่นดิน นั้นเห็นเหลือสติปัญญานักอันหนึ่งหัวเมืองฝ่ายเหนือเล่า ก็ยังมิปกติจะไว้ใจแก่ราชการมิได้เราคิดจะให้ขุนวรวงศาธิราชว่าราชการแผ่นดิน กว่าพระราชบุตรเราจะเจริญขึ้นจะเห็นประการใดมุขมนตรีรู้อัจฉาสัยก็ทูลว่าซึ่งตรัสมา นี้ ควรอยู่แล้วนางพญาจึงมีพระสวนีตรัสสั่งปลัดวังให้เอาราชยานแลเครื่องสูงสังกับขัตติยวงศ์ออกไปรับขุนวรวงศาธิราชเข้ามาในพระราชนิเวศมณเฑียรสถาน แล้วตั้งพระราชพิธีราชาภิเษกขุนวรวงศาธิราชขึ้นเป็นเจ้าพิภพกรุงเทพทวาละวดีศรีอยุธยาจึงเอานายจันทร์ ผู้น้องขุนวรวงศาธิราชบ้านอยู่มหาโลกนั้นเป็นมหาอุปราช แล้วขุนวรวงศาธิราชผู้เป็นเจ้าแผ่นดินตรัสปรึกษากับนางพญาว่าบัดนี้ข้าราชการผู้ใหญ่ผู้น้อยรักเราบ้างชังเราบ้างหัวเมือง เหนือทั้งปวงก็ยังกระด้างกระเดื่องอยู่เราจำจะให้หาลง มาผัดเปลี่ยนเสียใหม่จึงจะจงรักภักดีต่อเรานางพญาก็เห็นด้วยครั้นรุ่งขึ้นเสด็จออกขุนนางสั่งสมุหนายกให้มีตราไปหาเมืองเหนือเจ็ดเมืองลงมา สำหรับคืนนี้ก็คงต้องพักสักก่อนสวัสดีครับ